ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้มาแต่ดึกเลยมื้อนี้ มายามมอง ใส่มองไว้ ลองกางมองข้ามไว้ลองเบิ่งแลงวานนี่ มื้อนี้สิมายาม ลองเบิ่งมันสิเป็นแนวใด มันสิได้อยู่บ่ ใส่ไว้คืนหนึ่ง มายามลัดเช้า มาแต่ดึกมื้อนี้ ลองไปลุ้นนำกันเด้อ สิเป็นแนวใดก็ได้ ได้บ่ได้ก็ลองๆ เบิ่ง จักสิว่ามีแต่ปูก็ว่าบ่ได้แหละ คันปูถืกก็มุ่นหมดแหละมอง มันกัด จักสิเป็นแนวใดล่ะ ไปพุ้นละ ไปเบิ่งหม่องยามพุ้นละเลย ลองดู ใส่กางข้ามไว้ กางแลงวานนี้ ตอนเช้ามายามบาดนี้ ต้องได้สีกเอา มันเพราะมันพัน โอ้ ปลาดอกแก้วขนาด ปลาดอกแก้วน้อยก็ถืกเนาะ มองห่างๆ ก็ได้ 3 เซนครึ่งพอได้นี่ ปลาดอกแก้วตัวท่อพี่สั่งนี่ก็ยังมาถืก ปลาสะแงงโค ขนาดปลาสะแงงเว้ย อู้ ปลาขยง เนี่ย ปลาขยงอะไรก็ได้ ปลาสะแงงข้างลายอันนี้ คนละสายพันธุ์ ปลาสะแงงโค นี่ อันนี้สะแงงโค อันนี้ ตัวใหญ่ สะแงงโค ปลากุลามมัน เออ ปลาหมู เขาเพิ่นคมเฮ้ยนี่ ยอมเขาเพิ่นแหละปลานี่ ซูนบ่ได้บ่เถาะ เลือดแตกโลดเด้ เอ๊ะ หาดิ ยอมมันโลดได้ ปลานี่ เข่ามัน เอาไว้ก่อน อย่างนั้น คันเนาะ ปลาข้างแสะน้อย คัน หมด โอ้ ปลาเป้ากินจนหมดอันนี้ ปลาเป้ากินหมดละ ท้องมัน ปลาเก้ง ปลาเก้ง นี่ก็พอกี่ได้ปลา อะไรนี่ ล่างตายแล้ว ปลาคาบของ มี เออ เออ ไผ่ ไหนไผ่ ขาด เออ ไผ่ นี่ก่อน เออ ปลาสะแงง มาทางนี้ปลาสะแงงเนาะ เออ เทา เทาบ่ โอ้ย ก็ต้องมีเทา วังก็ได้ ปลากดอันนี้ เอาลอบมาใส่นะแม่ แต่ปลาค่อ โอ้ย ย่านเงี้ยงแม่บอก อ๋อ จักอยู่ไส โอ้ย กี้กะหลาย ซากกี้มาหลายแท้นี่ บาดนี่ ปลากานี่ แล้วพกขึ้นจังซี่เนาะ พกเอากี้ มีแต่กี้ เอ้ย ปลาเนาะ มีแต่กี้นี่บ่ เอ้ นี่คือสังอันนี้ มันอยู่ในแคมฝั่งอันนี้ เอ้ย โอ้ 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 แล้วบาดนี้ฮอดท่าแล้ว กางมองสามตอน มอง 3 เซนครึ่ง กางไว้แต่แลงวานนี่ กางทดสอบ สิได้บ่ซะดอก พอได้กินอยู่เด้นี่ เบิ่งนี่ นี่ นี่ ได้การอยู่ กางสองสามตอน กางไว้ มันหักปลาหักบ่อยากงามแล้ว มันค้างคืนเด้ ก็มีโตตายโตเป็นหั่นแหละวะ แต่ก็พอได้กินอยู่ดอก ส่ำนี้ก็โอเคอยู่ กางไว้ก็ได้ ไป มาเมือบาดนี้ และขึ้นพุ้นละ บืนขึ้นเทิงพุ้นละอีกละ มาเมือ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ครับ สวัสดีครับ